สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม 2022 นะครับ เดือนนี้เดือน 8 แล้วนะเพื่อนๆ วันนี้เริ่มสัปดาห์ก็มีฝนตกหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ กรุงเทพมหานครนี่ฝนตกรถติดน้ำท่วมเลย ยังไงเดินทางกลับบ้านเดินทางไปไหนมาไหนใจเย็นกันนิดนึงนะเพื่อนๆ วันนี้เรามากับ Fear and Greed Index ที่ 33 นะครับ เรามาดูข้อมูลที่พูดถึงการลงทุนระยะยาว ข้อมูลนี้ผมได้มาจาก watcher.guru นะครับ แล้วก็มาแปลงเป็นเงินไทย ถ้าคุณลงทุน 1,000 ดอลลาร์สหรัฐเมื่อ 10 ปีที่แล้ว หรือประมาณ 36,270 บาทเนี่ย ทุกวันนี้นะครับ ถ้าคุณลงทุนกับ Tesla เนี่ย ทุกวันนี้คุณจะมี 5,875,740 บาท ถ้าลงทุนกับ Microsoft วันนี้คุณมี 345,471 บาท ถ้าลงทุนกับ Google คุณมี 263,864 บาท ลงทุนกับ Facebook Meta นะครับ วันนี้คุณจะมี 265,859 บาท และถ้าคุณลงทุนกับ Bitcoin เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ เพียง 36,270 บาทเนี่ย ทุกวันนี้คุณจะมี 128,214,450 บาทเพื่อนๆ จะดีจะชั่วก็มีเป็นร้อยล้านนั้นเพื่อนนึกภาพนะครับ 30,000 กว่าบาทเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ลงทุนกับตลาด Cryptocurrency ซึ่งตอนนี้มันยังเป็น bear market นั้นเพื่อน ก็ 10 ปีที่แล้วผมลงทุนกับ BlackBerry นะครับ ทุกวันนี้ก็เหลือแต่ซากนั้นเพื่อน ข่าวนี้ผมอ่านไปเมื่อสิงหาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับ สิงหาคมปีที่แล้ว มีข่าวว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขามองว่าราคาของ Ethereum จะมุ่งหน้าสู่ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 180,000 บาทไทย และเขาทำนายว่าในปี 2022 นี้เนี่ย ราคาของเหรียญ ETH จะไปแตะ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 360,000 บาท ในปี 2022 เพื่อนๆ นะครับ ก็ 1 ปีให้หลังวันนี้ราคาของ ETH ก็ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าไปแตะ 100,000 บาทนี่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องแก้บนนั้นเพื่อน ก็เรายังเหลืออีก 4 เดือนนะครับ กว่าราคาของ ETH เนี่ยจะไปตามที่ผู้เชี่ยวชาญบอกไว้นั่นเพื่อน จะไปแตะ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ แต่เนี่ยข่าวแบบนี้มันทำให้เราเห็นได้ชัดว่าบางทีไอ้คำว่าผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์เนี่ยเพื่อนๆมันก็เป็นอะไรที่เราต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามา ต่อไปมาพูดถึง Polygon MATIC ของเรานะครับ ข่าวนี้ออกมา 2 วันแล้วนั่นเพื่อนก็ผมพลาดไปนะครับ เกี่ยวกับการที่ Polygon MATIC เนี่ยเขาไปจับมือกับ Mercedes-Benz นะครับ เปิดตัว Accentric Platform โดยล่าสุดทาง Polygon นะครับ จับมือกับ Daimler เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการเปิดตัว Accentric Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะมาช่วยให้ธุรกิจเนี่ยสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนข้อมูล Database ของผู้บริโภคได้ โดยเครือข่ายบนบล็อกเชนนะครับจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างบริษัทจากอุตสาหกรรมต่างๆในเครือของ Mercedes-Benz ตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเพื่อนๆเพราะว่า Database ของพวกเราทุกวันนี้มันไม่ต่างอะไรกับทองคำไม่ต่างอะไรกับน้ำมันนะครับข้อมูลส่วนตัวของพวกเราเนี่ยยกตัวอย่างว่าทุกครั้งที่เราไปกรอกข้อมูลกับ Exchange นะครับการที่เราทำ KYC เนี่ยเราก็ต้องกรอกข้อมูลว่าอายุเท่าไหร่ทำงานอะไรนะครับลงทุนประมาณเท่าไหร่มีมรดกไหมแต่ละ Exchange ก็ถามคำถามไม่เหมือนกันนะครับ บ้านที่อยู่เนี่ยเช่าเขาหรือว่าอยู่กับพ่อแม่หรือเป็นเจ้าของบ้านแล้วไอ้ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยบางครั้งเราจะเห็นว่าใน Exchange เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขว่าเขาอาจจะแบ่งปันข้อมูลของเราให้กับหน่วยงานหรืออุตสาหกรรมอื่นๆเพื่อที่จะตอบสนองการบริการให้กับลูกค้าให้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้เพื่อนๆซึ่งแน่นอนนะครับข้อมูลเหล่านี้มันก็จะถูกขายไปบ้างถูกเทรดไปบ้างให้กับห้างร้านให้กับบริการให้กับโฆษณาต่างๆและหลายคนเราทุกวันนี้เราเห็นแล้วเวลาเราเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะต่างคนก็ต่างจะมีโฆษณาที่ไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะมีโฆษณาอย่างคุณเนี่ยอาจจะมีโฆษณา รถเบนซ์รถ BM บ้านหรูคอนโดหรูขึ้นมาก็ได้แต่อย่างผมเนี่ยอาจจะมีโฆษณาBMX หรือว่า ก๋วยเตี๋ยวแฟรนไชส์อะไรประมาณนี้เพื่อนๆเพราะว่า Exchange อาจจะเห็นข้อมูลว่าเอ้ยตอนนี้พอร์ตลงทุนของคุณไม่ค่อยดีแล้วคุณอาจจะต้องเปลี่ยนยานพาหนะหรืออาจจะต้องหาอาชีพเสริมแบบขายบะหมี่อะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ตรงนี้เนี่ยผมถือว่าการที่ Mercedes-Benz เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จับมือกับ Polygon เนี่ยแทนที่เขาจะไปเลือกโปรเจกต์อื่นๆเนี่ยนะฮะผมถือว่า Polygon Matic เนี่ยไตรมาสนี้ต้องยกให้เขาเพื่อนๆมีข่าวทั้งจับมือกับ Disney ตอนนี้จับมือกับ Mercedes นะครับก็มาลุ้นไปด้วยกันเพื่อนๆถือว่า action เขาเยอะนะครับปีนี้คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึง Tiffany Co นะครับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับของสหรัฐอเมริกา ล่าสุดเขาเปิดตัวจี้ห้อยคอ รูปของ Crypto Punk NFT นั้นเพื่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำขึ้นมาแบบ Limited นะครับมีเพียง250ชิ้นเท่านั้นในราคาที่เศรษฐีเอื้อมถึงนะครับราคา30 ETH ต่อชิ้นนะเพื่อนๆหรือประมาณ 50,730 ดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,800,000 บาทนะเพื่อนๆสำหรับจี้ห้อยคอ NFT นะครับรูป NFT ของ Crypto Punk นะครับยังไงก็รีบๆกันหน่อยนั่นเพื่อนส่วนตัวผมเนี่ยรอเวอร์ชั่นสำเพ็งนะครับที่อาจจะออกมา limited แบบมีแค่2,500,000 ชิ้นอะไรประมาณนี้ชิ้นละ39 บาท3ชิ้น100ถ้าทำหายก็ทำหายนั่นเพื่อนคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึงการเสนอแผนการแต่งงานจดทะเบียนสมรส และก็การขึ้นลงขึ้นศาลบนโลก Metaverse ในประเทศสิงคโปร์นะครับ วันนี้มีข่าวออกมาว่าในประเทศฮ่องกงเนี่ยนะครับฮ่องกง University เขากำลังสร้างวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยบนโลก Metaverse และนี่จะเป็นการเปิดตัววิทยาเขต แห่งแรกบนโลก Metaverse ของโลกเพื่อนๆ โดยเขาจะจัดให้นักเรียนนักศึกษาและอาจารย์จากวิทยาเขตอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมการเรียนการสอนบนโลก Metaverse ด้วยกัน จากเดิมทีที่หลังจากที่วิกฤตโควิดเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกหลายมหาวิทยาลัยก็ใช้ในระบบ Zoom Call นะครับ ซึ่ง ทางฮ่องกง University เนี่ยเขามองว่าระบบ Zoom เนี่ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้มันจะให้ประสบการณ์การเรียนการสอนที่ดีกว่า Zoom แล้วมันจะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเหมือนกับว่ามีการสนทนามี interaction มากขึ้นนั้นเพื่อน ซึ่งตรงนี้ผมเข้าไปอ่านรายละเอียดนะครับ คอนเซปต์ของเขาง่ายๆเลย เขาต้องการให้เด็กที่อยู่ในวิทยาเขตชานเมืองนะครับสามารถเข้ามาเรียนได้กับเด็กที่อยู่ในวิทยาเขตในเมือง โดยที่ไม่ต้องพลัดบ้านพลัดถิ่นนะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถเลคเชอร์ในที่เดียวกันได้นะครับ สร้างประสบการณ์การเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ ตรงนี้มันก็ ทำให้เด็กอย่างที่เรียนนะครับ มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะ เด็กนอกเมืองกับเด็กในเมืองยกตัวอย่าง บางคนอาจจะเรียนท่าพระจันทร์บางคนอาจจะเรียนสนามจันทร์ตอนนี้เราก็เลคเชอร์ที่เดียวกัน เราสามารถใน classroom ในห้องเลคเชอร์เนี่ยปรึกษาหารือคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันได้นั้นเพื่อน ตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามา เมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง Metaverse นะครับการ จดทะเบียนสมรสนะครับ แล้วก็การขึ้นลงขึ้นศาลนะ เพื่อนสมาชิกก็มีมุมมองที่ว่าไอ้โลก Metaverse เนี่ยมันอาจจะทำให้ ความเป็นครอบครัวความเป็นเพื่อนเนี่ยเหมือนกับห่างไกลกันมากขึ้นนั้นเพื่อน ก็แน่นอนนะครับ ตรงนี้ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นดาบสองคมใน ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ผมว่า มันอาจจะเป็นการยกตัวอย่างอย่าง การจดทะเบียนสมรสหรือการแต่งงานบนโลก Metaverse เพื่อนๆมันอาจจะเป็นในลักษณะของการที่ วันนี้เราอาจจะมีงานแต่งงานบนโลกเสมือนจริงอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมจะแต่งงานผมอาจจะแบบปิดหมูกระทะแล้วก็เปิดงานแต่งงานจัดงานแต่งงาน แล้วก็สมมุติแขกที่มาไม่ได้เนี่ยผมอาจจะจัดอีกวันหนึ่งบนโลก Metaverse ก็ได้นะฮะคือเก็บเพื่อนทุกคนที่อาจจะมาไม่ได้อะไรประมาณนี้เพื่อนๆมันก็คงจะ มีการแบบค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในอนาคตนะครับผมเชื่อว่ามันคงไม่แบบว่าปี 2030 ทุกคนจะ Metaverse หมดนะเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ เมื่อเช้านี้เข้าไปทำแบบสอบถามว่าความรู้สึกของนักลงทุนบนตลาด Cryptocurrency เนี่ย คิดว่าในเดือนสิงหาสถานีต่อไปของ Bitcoin มันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ 67% มองว่าจะไปแตะ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วน 33% หรือประมาณ 1 ใน 3 นะครับ มองว่า Bitcoin จะหัวทิ่มไปแตะ 15,000 ดอลลาร์สหรัฐ ความเห็นของเพื่อนสมาชิกก็ประมาณนี้นะครับ ท่านหนึ่งบอกว่าผมว่าเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยยังคงกดดันตลาดอยู่นะครับ อีกท่านหนึ่งมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดจะทำให้ Bitcoin หุ้นต่างๆ และรวมถึงทองคำจะมีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งเศรษฐกิจถดถอยผู้คนจะหันมาถือ Cryptocurrency มากขึ้นครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คอมเมนต์กันเข้ามา วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่เรียนนั้นเพื่อนฝนตกรถติดหลายแห่งนะครับ ยังไงเดินทางไปไหนมาไหนก็ อดทนกันนิดนึงนั้นเพื่อน วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม